ใครที่กำลังหาตึกอาคารพาณิชย์ให้เช่าอยู่ อย่าลืมแวะมาฟังทางนี้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอาคารพาณิชย์สามชั้น ขายและให้เช่าค่ะ ตั้งอยู่ที่หน้าโครงการหมู่บ้าน The Connect ซอยพัฒนาการ สามสิบแปด ค่ะ ทำเลทองออกได้ สาม เส้นทางหลัก พัฒนาการศรีนครินทร์อ่อนนุช ใกล้ BTS และ Airport Link ด้วยนะคะ ตึกนี้นะคะเหมาะสำหรับเปิดร้านอาหาร เสริมสวย หรือออฟฟิศค่ะ ภายในโครงการนะคะเป็นบ้านจัดสรรกว่า สามพัน โครงการเลยนะคะ ทำเลดี หาที่ไหนไม่ได้แล้ว อาคารพาณิชย์ตึกนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางวา มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และอีกหนึ่งห้องนะคะจะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ตึกนี้นะคะมีโซนไว้ที่จอดรถให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดเลย ตึกนี้โปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเท ลมพัดเข้าตลอดเลยค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วนะสิ ราคาขายไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะคะ รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ก่อนหลังนี้จะถูกแย่งไป คลิปหน้าจะเป็นบ้านหลังไหนฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ และทางเรารับปรึกษาขายบ้านฟรี และรับปรึกษาการซื้อบ้านไม่ว่าจะกู้ธนาคารไหนๆ ทักมาสอบถามเราก่อนได้เลยนะคะ ติดบูโรแบ็คลิสต์หรืออะไรต่างๆ ทักมาสอบถามเราดูก่อนได้เลยนะคะ